ดังนั้นเราก็ต้องคุมใจเรา ไม่ให้มันไปคิดไปนึกเรื่องต่างๆเวลามันไปคิดไปนึกเรื่องอะไรรีบทิ้งรีบละให้ไวที่สุด ทีนี้ความคิดในหัวเรามันเต็มไปหมดเลยในจิตในใจเนี่ย มันจะดับยังไงเนาะ ไม่ต้องกลัว พระพุทธเจ้าจัดลำดับในการละ ในการทิ้ง อันดับแรกโยมจัดการอกุศลก่อน การพยาบาทเบียดเบียนพระเจ้าบอกอกุศลดับมัน คิดขึ้นมาทิ้งคิดขึ้นมาทิ้งไป นะ คิดขึ้นมาปุ๊บปัดมันออกนะ มันไปตั้งปัดมันออก เข้าใจไหม เราทำได้ แล้วโยมช่วยคนอื่นไม่ได้ด้วย แม่ลูกรักกันขนาดไหนก็ช่วยกันไม่ได้ คุณแม่